รู้จักกล้อง TMT 30 เมตร กล้องโทรทรรศน์แบบเชิงแสงขนาดใหญ่ที่สุดในโลก กล้องโทรทรรศน์ขนาด 30 เมตร TMT เป็นกล้องโทรทรรศน์แบบเชิงแสงที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง บนภูเขาคีอาลาเคอา เกาะฮาวาย สหรัฐอเมริกา กล้องโทรทรรศน์ตัวนี้จะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 30 เมตร ทำให้มันเป็นกล้องโทรทรรศน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ค่ะ เป้าหมายของกล้องโทรทรรศน์ตัวนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อศึกษาจักรวาลในรายละเอียดที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยมันสามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ไกลออกไปและสว่างน้อยกว่าที่กล้องโทรทรรศน์อื่นๆ จะสามารถมองเห็นได้ สิ่งนี้จึงทำให้มันสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับกำเนิดและวิวัฒนาการของจักรวาล โครงสร้างของกล้องโทรทรรศน์ TMT 30 เมตร ประกอบด้วยกระจกหกเหลี่ยมแต่ละชิ้นจะมีขนาด 1.4 เมตร จำนวน 492 ชิ้น กระจกหลักจะเคลือบเพื่อสะท้อนแสงให้ได้มากที่สุด โดยรวมแสงได้มากกว่ากล้องฮับเบิลถึง 144 เท่า เครื่องมือสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์ที่ถูกติดตั้งไว้กับตัวกล้อง เช่น อุปกรณ์ช่วยเพิ่มความสามารถในการมองเห็นรังสีอัลตราไวโอเลต WFOS ด้วยการถ่ายภาพแบบออปติคัล อุปกรณ์สเปกโตรมิเตอร์การถ่ายภาพอินฟราเรด IRIS สามารถช่วยถ่ายภาพแบบจำกัดการเลี้ยวเบนของแสงในอวกาศ และอุปกรณ์สเปกโตรมิเตอร์หลายวัตถุอินฟราเรด IRMS ช่วยถ่ายภาพใกล้เคียงกับการเลี้ยวเบนในอวกาศ ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดนี้จะช่วยให้สามารถถ่ายภาพจากระยะไกลที่มีการเลี้ยวเบนของแสงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การก่อสร้างกล้องโทรทรรศน์ขนาด 30 เมตร TMT เริ่มขึ้นในปี 2014 โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุน 1,400 ล้านดอลลาร์ หรือราว 50,000 ล้านบาท จากหน่วยงานด้านอวกาศและดาราศาสตร์ใน 11 ประเทศ ได้แก่ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น แคนาดา จีน อินเดีย สหภาพยุโรป สหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย เม็กซิโก และจีนไทเป โดยปัจจุบันกล้องโทรทรรศน์ขนาด 30 เมตร TMT ยังคงอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง และต้องพบกับปัญหาหลายอย่าง เช่นการประท้วงจากคนในชุมชนที่มองว่าภูเขาคีอาลาเคอาเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ และนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ด้วยเหตุนี้การก่อสร้างจึงต้องหยุดเป็นระยะระยะ อย่างไรก็ตามกล้องโทรทรรศน์อวกาศตัวนี้มีกำหนดการเปิดตัวและใช้งานในปี 2027 หรืออีกประมาณ 4 ปีข้างหน้า ซึ่งคงต้องติดตามกันต่อไปว่ากล้องโทรทรรศน์ตัวนี้จะสามารถสร้างเสร็จตามกำหนดเวลาหรือไม่